ขอภาพของนักแสดงนะครับปรากฏอีกครั้งหนึ่งต่อจากนั้นจะได้เรียนเชิญ ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านรองผู้ว่าการจังหวัดครับท่านนายอำเภอท่านนายกเทศมนตรีท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้บันทึกภาพนะครับร่วมกับคณะนักแสดงนะครับ เราเห็นศิลปินกิตติมศักดิ์นะครับท่านเป็นศิลปินกิตติมศักดิ์นะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับท่าน น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์เสียงจริงตัวจริงนะครับท่านปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับในช่วงต่อไปก็จะเรียนเชิญท่านนะครับได้ ภาพชุดนี้ช่างภาพสื่อมวลชน แอดมิน มีเดียต่างๆนะครับได้ร่วมบันทึกภาพนี้ไปพร้อมกันครับ นี่คือความงดงามขอกำลังใจกับนักแสดงอีกครั้งหนึ่งครับ ครับช่วงนี้เป็นคณะบันทึกภาพชุดใหญ่นะครับ ก็จะเรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวดูมุมในจุดที่จะ ให้ท่านผู้ใหญ่ได้ยืนบันทึกภาพด้วยกันนะครับ เราจะเห็นความงดงามในการสื่อนะครับในมิติต่างๆอาจจะเชื่อมโยงไปถึงขวัญกำลังใจและแรงบันดาลใจ ให้ลูกหลานของบรรพชนทุกท่านทุกส่วนฝ่ายนะครับได้นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อเป็นบูชาแทนคุณบรรพชนในแซนโดนดาที่จะมาถึงนี้นะครับ ร่วมกันนะครับในสื่อสารที่เราได้ปรากฏได้เห็นนะครับ ตั้งแต่บรรพชนการที่นานมานะครับเราได้เห็นร่องรอยอารยธรรมที่บรรพชนได้ได้สร้างไว้และก็สืบสานมาจนถึงรุ่นเรารุ่นลูกรุ่นหลานในปัจจุบันนะครับ สำคัญ ท่าน วสิตาน้อยพรหมนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษท่านวีรพงษ์เหมือนผ่องนะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็จะไปเห็นนะครับ เป็นความกรุณาจากคุณหมอสมาธินะครับ ที่ท่านสนับสนุนทั้งน้ำดื่มและก็คุณนายท่านก็ได้รับบทในการแสดงนี้ด้วยนะครับ ที่ รับบทนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดการหารสุดตำบลนะครับท่าน แล้วก็ให้การ สนับสนุนกิจกรรมการแสดง ท่านศิริพงษ์สนอนะครับคุณดนุพงษ์แก้วกอ คุณกมลสายราชนะครับ นางชยา